ยินดีต้อนรับสู่ Automotive Reviews TV วันนี้เราจะพาคุณมาชมรีวิวเชิงลึกของ 2025 Thai Seng DT 22-12HT Combine เครื่องจักรเกษตรที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยว ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย หากคุณเป็นเกษตรกรที่กำลังมองหาเครื่องเก็บเกี่ยวที่ทันสมัย หรือเป็นผู้ที่สนใจเครื่องจักรกล เราจะพาคุณไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรุ่นนี้ เริ่มจากภายนอก Thai Seng DT 22-12HT ถูกออกแบบให้แข็งแกร่ง และทันสมัยโครงสร้างทำจากเหล็กเสริมแรง เพื่อให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบันสีตัวเครื่องเป็นโทนเหลืองดำที่โดดเด่นมองเห็นได้ง่ายแม้อยู่ในพื้นที่มีฝุ่น มิติของตัวรถถูกปรับให้เหมาะสมกับการทรงตัวและการควบคุมทำให้สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพพื้นดินไฟหน้าเลดความเข้มสูง ช่วยเพิ่มการมองเห็นในช่วงเช้าตรู่หรือค่ำมืดถังเก็บเมล็ดข้าวถูกออกแบบ ให้มีความจุสูง โดยไม่กระทบต่อความสมดุลของตัวรถ ส่วนท่อระบายเมล็ดได้รับการปรับปรุงให้สามารถถ่ายเม็ดได้รวดเร็วลดการสูญเสีย ขณะทำงานล้อยางขนาดใหญ่ รองรับสภาพพื้นดิน ที่ไม่เรียบพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น มาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารของ DT 22-12HT ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้งานภายในเป็นห้องโดยสารปิดสนิท กระจกกรองแสง ช่วยลดความร้อน และแสงสะท้อนทำให้ทำงานได้อย่างสบายแม้ในวันที่แดดแรงเบาะนั่งออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ ช่วยลดความเมื่อยล้าแผงควบคุมเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบแสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ระบบ สัมผัสใช้งานง่ายสามารถปรับเบาะตั้งค่าต่างๆ ได้สะดวกการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีขึ้นลดเสียงรบกวน จากเครื่องยนต์คันบังคับวางอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงง่าย และมีระบบ GPS ช่วยในการวางแผนเส้นทางการเก็บ เกี่ยวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีระบบบลูทูธและเครื่องเสียงในตัวทำให้ผู้ใช้งานสามารถฟังเพลง หรือติดตามข่าวสารระหว่างทำงาน ในส่วนของสมรรถนะ Thai Seng DT 22-12HT มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ให้พละกำลังสูงถึง 420 แรงม้าทำให้สามารถเก็บเกี่ยวพืชผลขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ระบบประหยัดน้ำมันได้รับการพัฒนาเพื่อลดต้นทุนการดำเนินงานโดยไม่ลดกำลังเครื่องระบบไฮดรอลิกขั้นสูงช่วยยอให้การเกี่ยวและนวดข้าวทำได้อย่างราบรื่น ลดการสูญเสียผลผลิตริว และระบบคัดแยกสามารถปรับระดับได้ตามประเภทของพืชผล และสภาพพื้นที่ระบบกรองอากาศแบบทำความสะอาดตัวเอง ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ขณะที่ระบบระบาย ความร้อนถูกปรับให้ทำงานได้ดีขึ้นลดความร้อนสะสมระหว่างการใช้งานต่อเนื่องระบบปรับระดับอัตโนมัติ ช่วยให้เก็บเกี่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในพื้นที่ลาดชัน และท่อระบายเมล็ดที่มีความเร็วสูง ช่วยลดเวลาการถ่ายเม็ดลดช่วงเวลาหยุดทำงาน สำหรับราคา Thai Seng DT 22-12 HT ปี 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากับคุณสมบัติ ที่ได้รับรุ่นมาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 320,000 ดอลลาร์ ประมาณ 11.5 ล้านบาท และรุ่นที่มีฟีเจอร์ขั้นสูงเช่นซอฟต์แวร์เกษตรแม่นยำ และระบบจัดการเมล็ดข้าวแบบพิเศษ ราคาจะอยู่ที่ 375,000 ดอลลาร์ ประมาณ 13.5 ล้านบาท มีตัวเลือกการผ่อนชำระสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลงทุนในเครื่องจักรรุ่นนอนนี้รวมถึงโปรโมชั่นเทรดอินสำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนจากรุ่นเก่า การรับประกันครอบคลุม 3 ปีหรือ 2,500 ชั่วโมงการใช้งานช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ซื้อ โดยสรุป 2025 Thai Seng DT 22-12 HT เป็นเครื่องเก็บเกี่ยวที่ทรงพลังมีประสิทธิภาพสูง และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ โอ